ปลาอย่างน้อยพี่น้องปลา สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังหน้าหน้านักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาซ้ำหมายเก่าด้วยครับเด้อหมายที่ว่ากับหมายอ่างห้วยส้มครับผมมื้อนี้ก็สิมาลงจุดเก่าเลยครับผม แต่ว่ามื้อนี้นี่ สิใส่เหยื่อสูตรใหม่นี่ครับเลยเพราะว่าสูตรนั้นนั่นเหยื่อผมหมดแล้วครับ <laughs> ที่ท้ายรถมาจำกัดครับมื้อนี้ก็ลองค้นเบิ่งท้ายรถก็ เดี๋ยวก็ใส่สูตรใหม่ครับมื้อนี้ครับผมเดี๋ยวมาลองเบิ่ง ว่าสิมีผลงานเหมือน รอบที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปผสมเหยื่อกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องสูตรเหยื่อที่เราสิใส่มื้อนี้ก็สิใส่สามอย่างนี่ครับผม ก็เป็นเหยื่อสำเร็จรูปแหละครับแต่ว่ากลัวมันบ่พอตกครับ ก็เลยสิใส่ขนมปังขาวครับ ปังไผ่เขียวเข้าไปเพิ่มครับผมเพราะว่าผมชอบปั้นใหญ่นะ สำหรับสูตรเหยื่อที่เราสิใส่ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อกันเลยครับ มาครับพี่น้องมาผสมเหยื่อกันเลยครับผม สำหรับ อันแรกที่ผมใส่ก็คือเป็นเหยื่อพันหมงเหยื่อสำเร็จรูปนะครับเนี่ย จริงๆเพิ่นก็ น่าจะผสมมาเหมาะแหละครับแต่ผมสิเพิ่ม เอ่อปังขาวกับปังไฟเขียวเข้าไปเพิ่มครับเพื่อเพิ่มปริมาณนะกลัวมันบ่พอตกครับผมเพราะว่าเหยื่อมีจำกัด อ่ะส่วนแรกใส่ไปก่อนครับ ผมสิ ใส่ไปจักครึ่งถุงก่อนครับผม แบ่งไว้ก่อน เพื่อมันตกบ่หมด เอา ส่วนสองก็ใส่ขนมปังขาวครับใส่ไปจักหน่อยครับ เพื่อเพิ่มปริมาณหน่อย ส่วนสามครับ ปังไผ่เขียวครับผมให้มันหอมๆหน่อย ใส่ไปจักหน่อยครับผมเดี๋ยวไว้จักหน่อยเพื่อรอบหน้า อ่ะ เขาเมื่อนี้เขาใส่สามอย่างนี้ครับผม ที่เหลือก็ คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ผสมน้ำน้ำหมายตกเลยครับผม นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันประมาณนี้ครับผม ที่เหลือเขาก็ผสมน้ำน้ำไม้ตกเลยครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมไปเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม มาได้บรรยากาศครับป่าบดไปยังเลย ใกล้สลายเยอะ ลงพันจัง สลายครับ นี่มันพันยัง มันฟังมาถึงพื้นเลย ที่สลาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงห้าสิบนาทีครับพี่น้องก็ลงเม็ดสุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็มาตามรุ่นตามเชียร์กันครับว่ามื้อนี้สิมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่าไปเรื่องกันเลยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพไม้โดยรวมของเฮามื้อนี้กันครับพี่น้องเนี่ยครับ สภาพไม้ของเฮา จุดที่ผมลงกันอยู่นี่ครับเป็น ที่เก่ากับ อี พี ที่แล้วครับผม กับมื้อนี้มีหน้าหน้ามาหากินหลากหลายครับผม ขอบปูนฝั่งตรงข้ามนะก็เป็นมีหน้าหน้าเพิ่นจอบยิงป่าอยู่ครับ ฝั่งทางนี้ก็สิมี หน้าหน้าเพิ่นมาตกนาดินคือกันครับผมแล้วก็มี ตีเหยื่อปลอมครับผม ส่วนรถปิกอัพนี่เพิ่นสิมาดำยิงป่าครับผม กับมื้อนี้หากินหลากหลายเลยครับโชคภัยมันมันเนาะครับเนาะ ส่วนเฮากะ ลงนาดินอยู่นี่ครับผม ก็ ไปตามรุ่นตามเชียร์กันเลยครับผม ปลาตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องคว้างปุ๊บกินปั๊บเลยครับผมปลาตะเพียนหางแดงวะนี่ครับผมอ่ะเก็บไว้ก่อนครับผมแต้มแรกมันมัน โอ้ เต็มสองมาเลยครับพี่น้องโอ้ยปลาตะเพียนใส่งามๆเลยครับโอ้ โอ้สุดยอดเต็มสองมันๆครับผมโอ้สุดยอด คันนี้ก็แอบติดแต่ยามใดบ่ฮู้ครับพี่น้องโอ้โหสามแต้มแล้ว ไม่แรกได้มาสามแต้มแล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอด พอใจแล้วครับมื้อนี้ ไม้แรกได้มาสามแต้มแล้วครับพี่น้องโอ้โห ไม่เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับผมโอ้โหสงสัยสิหมานมื้อนี้ อันรุ่นกันต่อครับผม หลังจากที่เขาได้มาสามแต้มติดในไม้แรกนะครับเนาะตอนนี้แกเงียบมาพักหนึ่งครับผม สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็น แดดแดดครึมๆครับผม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ มืดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวสงสัยสิบ่รอดฝนแน่ครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับโอ้ฝนตกทั้งคืนเลยครับตกอย่างแห้งเลยครับช่วงนี้ตกดีขนาดอยู่ลำปางเลย แล้วก็อ๋อสำหรับ อุปกรณ์ที่เราใส่ก็คือหนึ่งเด้อครับเด้อผมใส่ก็ เป็นตะกร้อจิ๋วสองเซนแล้วก็ตะขอชินุ ศูนย์จุดแปด คือเก่าครับผมเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมครับ ส่วนไส้เดือนนะผมขี้ข้านจับเนาะผม <laughs> ก็เลย บ่หามากครับผมเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมครับผมกินบ่กินก็สั่งมันเนาะปลาครับผม เน้นบรรยากาศเนาะครับผมเน้นเข้าร่วมครับเป็นการแข่งขันกันเน้นเข้าร่วม บ่เน้นเข้ารอบครับผมเออเอาแค่ ปั้นเหยื่อแล้วก็คว้างเบ็ดลงน้ำนั่งเฝ้าคันแค่นี้ก็พอเนาะครับเนาะถือว่ามีความสุขแล้วสำหรับคนชอบตกปลา มันประมาณกระยามันครับผมขอแค่ได้มาพอสุดยอดแล้วครับผมไปเรื่องกันต่อครับ โอ้ ปลาตะเพียนมาอีกแต้มแล้วครับพี่น้องกำลังจมมือยี่เนี่ยแต้มสี่มาแล้วครับผมใช่งามๆเลยครับผมโอ้สุดยอด เรื่องกันต่อครับ ปลาตะเพียนน้อยหางแดงหลักทิพย์ตะย่ำใดบ่ฮู้ครับพี่น้องแต้มห้าครับผม อู้พี่น้องนะนี่ก็ ฟองอากาศพุ่นนะ อู้อยู่น้ำไปเท่าใส่มีปลาใหญ่มากวนแน่ชะโดมากวนบ่ ฟองอากาศขึ้นเต็มบูพุ่นนะ โอ้โหชะโดมากวนน้ำเบ็ดแท้เลยนี่ครับ โอ้ปลาน้อยหนีหมดซะเนาะบาดนี่ ตาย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  วันนี้คือมีปลาตะเพียนหางแดงมากินเป็นเท้าเนาะครับพี่น้องมันเป็นตัวที่สามแล้วมัน หางขาวไม่ใส่ <laughs> มีแต่หางแดงแบบนี้ โอ้ยลุดลุด โอ้ โอ้ตายตาย ลุดลุดโอ้ยยา โอ้ย มันเกี่ยวผักบุ้งว่ะ โอ้ โอ้ เต็มนี่ปลาตะเพียนตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องโอ้ยเกือบเอาขึ้นมาได้เกี่ยวผักบุ้งเมื่อกี้ครับผมโอ้เต็มบักใหญ่เลย หลังจากรอมานานสุดยอดครับมันๆครับ ปลาอย่างเนาะเนาะ โอ้ยหลุดไปจ้อยครับผม จักแม่นปลาอย่างพี่น้อง ไอ้เก็ตมันหน่อยเดียวครับนี่เก็ตน้อยๆเลยเก็ตส่วนไหนมันนี่ โอ้เซ็งหลายหลุดไปจ้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบนาทีครับพี่น้อง ก็ อากาศตอนนี้โอ้ร้อนเอ้าขนาดครับผมทั้งครึ้มทั้งแดดทั้งร้อนเอ้าขนาดเลยครับก็ยังฝนสิตกนี่แหละผมว่า ร้อนจนกล้องบ่สิระเบิดครับผมโอ้ เมื่อกี้นี่เสียดายเนาะครับเนาะ กินกดหัวปักเลยนะครับวัดขึ้นมาเนี่ย แห้งครับแห้งแต่ว่ามัน ติดสลายครับติดสลายข้างล่างนะ ติดสลายขึ้นมาดิ้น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 สักพักรุดไปจ้อยโอ้ยังเหม็นป่าอย่างครับผมเสียดายขนาดเลย กด หัวปักเลยคันเบ็ดโอ้สุดยอดเลยเมื่อกี้นี่ แต่บ่เห็นตัวจ้อยพี่น้อง <laughs> เซ็งไร โอ้ เดี๋ยวก็มีเวลาอีกเยอะอยู่ครับผมเดี๋ยวก็ ลุ้นกันต่อ เพื่อช่วงบ่าย สิมีความหมานเพิ่มเติมครับผม ก็หน้าข้างๆนี่เพิ่นมาลง งานสปิวครับสองคน เอาไส้เดือนมาครับโอ้ กินดีอยู่ครับเดี๋ยวก็วัดเดี๋ยวก็วัดอยู่สองคนเพิ่น โอ้ถ้าใครอยากหมานเนี่ยลองเอาไส้เดือนมาตกสปิวลองมือนะครับเด้อไม้นี่ ส่วนผมขี้ข้านจับเนาะ ผมก็ใช้หัวอาหารครับ เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมครับผม ก็ได้สำใดก็เอาสำนั้นเนาะครับเนาะ <laughs> เออหากมาลุ้นกันครับว่าช่วงบ่ายสิมีปลาอย่างมากินเบ็ดเท้าเพิ่มเติมหรือเปล่าอ่ะ มาลุ้นกันเลยครับผม พลิกอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่วันกันพี่น้องโอ้ปลาหมอตะกับตัวใหญ่เลยครับผมโอ้ สุดยอด ปลายังน้อย ปลายังน้อยพี่น้องมาดิเอาปลาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหวิ่งนี่ โอ้ยเข้าป่าผักบุ้งออกแล้วไหนแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย เห็นแล้วไหนน้องบัดนี้ ไปแล้วบ่ ตะของง่างคนนะ เสียใจคักพี่น้องเอ้ย รุดไปจ้อยครับผม อุตส่าห์ให้หน้าเพิ่นมันดึงผักบุ้งขึ้นให้ ตะคอง่างครับผม เนี่ย ตะคอมันง่างเลยรุดไปจ้อยครับผมจักเป็นป่าอย่าง โอ้ย วาสนาไม่ได้เห็นของใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เซ็งขนาดเลยครับเสียดายขนาดเลย โอ้ยตอนแรกก็ยังดิ้นอยู่ครับดิ้นดึกดึกดึกอยู่ในป่าของบุ้ง พอลากมามัน พอมันง่างนะครับนะลุดไปจ้อยโอ้ เสียดายครับครับผม ลุ้นกันต่อครับผมเพื่อมีตัวอื่นมันตีเบ็ดเขา โอ้ยอย่าปัดไป โอ้ หลังจากพลาดแต้มเมื่อกี้ไปครับผมตะเพียนย่อมใจครับผมใส่งามๆเลยครับโอ้ โอเคอยู่ครับใส่นี่ถือว่าเป็นการย่อมใจตัวเมื่อกี้นี้อ่ะเรื่องกันต่อครับผม ปลาตะเพียนมีอีกแต้มครับพี่น้องสองตัวติดเลยครับผมโอ้ย่อมใจได้ดีครับผม เรื่องกันต่อครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วครับผม จากสิตกแห้งหรือตกโดนตกนั้นสมัยครับผม <laughs> แต่ยังเขาก็ยังบอกกลับง่ายๆครับผม ฝนตกก็สู้ต่อครับผม <laughs> พออย่างเดียวจะตกแห้งต้องล้มต้องฝนก็พอ อ่ะลุยกันต่อครับผม ฝนตกมารอบสองแล้วครับพี่น้องเอ้ย รอบนี้แห้งกว่าเก่าอีกบาทที่นี่ โอ้ย ถึงว่าแล้วมันฮ้อนเอ้าขนาดเลยเมื่อนี้ สุดท้ายฝนตกจนได้ครับผม รอบที่สองแล้ว โอ้ตายตายตาย มันสิคือบ่เนาะพี่น้องไอ้บาทนี่เอาเอา รอเบิ่งจะค้าวก่อนครับพี่น้องว่ามันสิตกโดนบ่ อ่ะอ่ะ รอลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วครับพี่น้อง ก็ตกมาสองรอบครับผมกินเวลาเป็นชั่วโมงเลยครับ <laughs> ตกลิ้นว่าแต่ รำคาญเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็หยุดแล้วครับผมหักยังมืดๆอยู่นะครับบ่แน่มันอาจจะตกลงมาอีกหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ แต่ก็เฮามันตามรุ่นตามเชียร์กันต่อครับผม ว่าหลังฝนตกนี่สิมีป่าอย่างกินเวทเฮาเพิ่มเติมหรือเปล่าครับผมก็รอรุ่นกันอีกสักพักครับเพื่อมีผลงานเพิ่มเติมไปลุ้นกันเลยครับผม ไปเลย โอ้ โอ้เสียงหลายหลักหัวปักเลยครับเมื่อกี้
เก็บไปนะ
มัวแต่ตั้งกล้อง โอ้ย เสียงไหลพี่น้อง ลากกันเม็ดหัวปักเลยครับเมื่อกี้นี่มัวแต่ตั้งกล้องมาอยู่จ้อย โอ้ นี่ โอ้ตะขอไอ้สายมันขาดครับผมนี่ โอ้ตะขอมันรุดไปจ้อยถึงว่า โอ้ยเซ็งหลายลากจนคันเบ็ดหัวปักเลยครับผม เซ็งหลาย โอ้ ตะขอมันขาดไปตัวครับ โอ้ ยายายา โอ้ โอ้แต้มแรกหลังฝนตกครับพี่น้องปลาตะเพียนใส่งามๆครับผมโอ้ รอตั้งนาน ฝนตกก็เป็นชั่วโมง หลังฝนตกก็รอตั้งนานครับผมเอา ถือว่าหมันครับผม โอ้ โอ้ยายายา โอ้ย ยายา โอ้ มาอีกแต้มครับผมโอ้แต้มสั่งลาวะนี่ครับผมแต้มที่สองหลังฝนตกครับผม โอ้ แต้มสามหลังฝนตกครับผมโอ้ใส่งามๆเลยครับปลาตะเพียนก็ข่างมาอันนี้ก็แก้มมาครับผมโอ้มันหมานมันหมานครับผมก่อนกลับบ้าน โอ้ โอ้ยยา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  โอ้ สุดยอดพี่น้องรอบนี้แพ็คคู่เลยครับผมโอ้ ตะเพียนแพ็คคู่เลยครับผมสองขอติดสองตัวโอ้โหสุดยอด ปลาตะเพียนแต้มสั่งล่าครับผมโอ้ใส่งามๆเลยก่อนก่อนนั้นนี่ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งครับใหญ่กว่านี้อีกพอพอดีผมชาร์จแบตไว้ครับผม อันนี้ก็สั่งลาเลยครับผมโอ้มันหมานครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วครับพี่น้องก็เดี๋ยวเฮาไปชมผลงาน ของเฮามื้อนี้กันครับผมว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหนเดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของเฮามื้อนี้โอ้โหมาแล้วเรื่อง นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้โอ้หมานสุดยอดเลยครับมื้อนี้นะ โอ้หลายหางเลยครับมื้อนี้ ปลาตะเพียนมีแต่ไส้ดีๆงามๆครับผม มีปลาหมอตะกับอีกตัวหนึ่งครับตัวสัมฝ่ามือเลยตัวนี้ใหญ่ขนาดเลย โอ้หมานก็รอบที่แล้วเลยครับผมเต็มตึ้งมื้อนี้ สุดยอดสุดยอดโอ้ผลงานเฮาก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ถือว่ามันเอาเรื่องเลยนะครับเนาะโอ้กาดมาซ้ำ หมายเก่าครั้งที่สองของเฮามื้อนี้โอ้ หมานสุดยอดเลยครับตะเพียนมีแต่ไส้ดีๆงามๆเลยครับ มื้อนี้หน้ามันเกือบ มันได้เกือบยี่สิบหางคนบ่ครับผม ก็ได้มีปลาหมอตะกับมาตัวหนึ่งโอ้ตัวสมฝ่ามือพี่ครับโอ้ใหญ่ขนาดเลยตัวนะ แล้วก็มีตัวที่ลุดไปอีกวัดสายขาดแน่วัดบดติดแน่โอ้ คาใจขนาดเลยมื้อนี้ครับ หรืออาจจะต้องมาซ้ำเป็นครั้งที่สามบ่ <laughs> แต่ผลงานมื้อนี้โอ้สุดยอดครับผมหมานมื้อนี้หมานขนาดฝนตกมื้อนี้ โอ้ อาจบ่แน่ครับผมก่อนกลับอาจจะมีซ้ำหมายเก่าครั้งที่สามก็ได้ครับผมแต่สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผมผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ถ้าหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมากินด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ